สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ แม่ๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ แม่ๆ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โมเบลนะครับ แม่ๆ มาถึงนะครับ เวลาบ่าย 1 โมงนะครับ แม่ๆ ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงนะครับ แม่ๆ มาถึงก็ได้อยู่ปูนนะครับ จากนะครับ ปูนที่ว่าแม่ๆ ร่วมสมทบทุนนะครับ วันนี้โมเบลก็ได้มาอยู่แล้วเด้อนะครับ แม่ๆ ปูนนะครับ แม่จีนแล้วก็แม่ติ๋มนะครับ ที่ร่วมสมทบทุนนะครับ แม่ๆ แล้วก็เอาเสบียงนะครับ แม่ๆ เอาต้นกล้วยมาฝากนะครับ โมเบลด้วยนะครับ แม่ๆ จากนะครับ จากโรงพยาบาลนะครับ นี่แม่ๆ คนสวยก็ถึงนะครับ ถึงบ้านแล้ว อย่าเพิ่งปิดพ่อ นี่ทางพี่ดิ ทางพี่ดิ นี่ทางพี่ เน็ตนะครับ แม่ๆ ว่าจะไลฟ์สดให้แม่ๆ รับชม แต่ว่าเน็ตนะครับ ผมมันอันนี้ด้วยนะครับ แม่ๆ เน็ตมันอันนี้ช้านะครับ แม่ๆ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้แม่ๆ เอานะครับ แม่ๆ คนสวยถึงบ้านแล้วนะครับ แม่ๆ ได้อยู่แล้วเด้อ ปูนนะครับ ที่แม่ๆ สมทบทุนนะครับ ช่วยบ้านโมเบลนะครับ ให้โมเบลอยู่ในช่วงที่รักษาตัวนะครับ แม่ๆ บ้านปูน บักอย่างใหญ่เลยนะครับ แม่ๆ บักอย่างใหญ่เลย ก็ขอบพระคุณแม่ๆ นะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ ทุกท่านที่นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ บ้านพังโมเบลนะครับ แม่ๆ กำลังใจทุกคนทุกท่าน วันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านกับฤดูกาลนะครับ แม่ๆ ปิดฤดูกาลออนทัวร์ด้วยนะครับ แม่ๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่ๆ มาถึงบ้านแล้วคนสวยนะครับ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮงนะครับ แม่ๆ ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แม่ๆ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ